คลิปนี้เราจะมาแข่งกันทำอาหารโดยทีมหญิง vs ทีมผู้ชายกันค่ะ บอกเลยว่าทีมไหนจะทำออกมาได้แซ่บนัวกว่ากัน เรามีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เกียรติมาตัดสินเราถึงช่องนี้เลยนะคะ บอกเลยว่า จานไหนจะแซ่บจะนัวเดี๋ยวเราต้องตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาเลย
และตอนนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันของเราก็เตรียมตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วแบ่งเป็น2กลุ่มครับผมก็คือ โดยที่เราก็จะทำการสุ่มนะครับว่าแต่ละทีมเนี่ยจะได้ทำอาหารแบบไหน
เมนูอะไร
ใช่แล้ว
มีคำถามค่ะ
ใช่แหละ
อะไร
อันนี้คือชุดใส่สูทเพื่อ
เขาทำงานครึ่งวันทำงานแบบสบายๆดิ
โอเค โอเค อันนี้คือเมนูคือเราต้องทำไงจับสลากเหรอ
ใช่เราจะเบิกตัวแผ่นป้ายมาครับคือตอนนี้แผ่นป้ายของเราก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยที่เราจะให้2ทีมนะครับเลือกว่าใครจะเอาแผ่นป้ายไหนด้วยการปล่อยยิงฉุบนั่นเองโอเคแล้วเราก็ทำการส่งตัวแทนของทีมมาปล่อยยิงฉุบกันเลย
ได้ครับ 2 3ไล่
ไอที่จะบอกว่าแววชนะเราเนี่ยมาตั้งแต่การบอกยิงฉุบแล้ว
มันนามันโหนกหนอ
โอเคแล้วมันก็คือฝั่งผู้หญิงได้เลือกก่อนและตอนนี้ก็เลือกอะไรนะหนึ่งใช่ไหมเฮ้ยยังเอ้ยมันติดอะไรวะ
ยังยังยัง
อ๋อมันติดเดียว
หนึ่งสองสามไป
เฮ้ย
ผัดกะเพราหมูแสบไง
จะเล่นว่าล็อบสเตอร์หมูไม่ทันละ
เอา
กะเพราหมูวากิว
อันนี้หมูวากิวอ้าว
วากิวมันคือเนื้อนะ
ใช่
เอา
ไม่มีอะไรตรงเลยเมื่อกี้
หมูเอไฟ
เอา ยากๆเลยกัน
นี่เบอร์3
เอายากๆแล้วกัน
3 แล้วรู้ได้ไงว่าคืออะไรเฮ้ย
เอาไอ้โถ่
อะไรอ่ะ
ผัดแตงกวา
ผ่านแค่แตงไฟ
อ๋อข้าวผัดไข่นะครับผม โอเคครับในเมื่อ2ทีมเลือกได้แล้วว่าจะทำอะไรก็
มึง
ไปดูกันเลยครับ และตอนนี้คู่แรกของเราก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็คือฝั่งผู้หญิงจะทำก่อน ฮัลโหลเฮ้ยแจ็คทีมไหน
เขาปรึกษาว่าแบบ
เขา
อยากกินกะเพราทุกอะไรนะ
ฮะอะไร
อยากกินกะเพราแล้ว
จะบอกว่า
ทำไม่เป็น
อันนี้ก็จบละ
ทำเป็นโย เพราะว่าเรามีน้องไอซ์มาขั้นตอนแรกใช่ผักกาดหรือเปล่า
ใช่เราต้องแกะผักกาดออกมา
อะไรอ่ะ
ไม่
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่อ่ะ
คุณพิธีกรไปแล้ว
เราจะ
ส่งเข้านี่
มาขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวเราจะต้องพริกกระเทียมก่อนเราจะต้อง
ใช่
ตำหรือเปล่าหรือเราจะสับหนู
โอ้เลิกโม้เหอะข้าวผัดไข่ มาเอาตัวแม่หน่อย
อนามัยไม่มีหรอก
มาแนวไปชดไปแล้วเนี่ย
อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม
เดี๋ยวก่อน ดูด้วยดู
เอาไว้นี่ก็ได้
ความแบบว่า
แค่กลิ่นมันก็ดีแล้วอะกระเทียมพริกอะ
ใส่ข้าวไงกะเพราไง
ดู
พริกยังไม่ละเอียดเลยแม่คุณเอ้ย
พอแล้วพี่ texture นี่นะคะเดี๋ยวเราต้องมาเด็ดใบกะเพราก่อนถามว่าอนามัยมีไหม อีกเรื่องนึง
ไม่น่าใส่น้ำส้มไม่น่าใส่น้ำตาลไม่น่าใส่น้ำปลาและไม่น่าใส่ปากด้วย
แต่ว่า เนี่ยร้านเราเนี่ยใช้แบบยอดนี้คือต้องเด็ดอย่างนี้เลย
กะเพรามันไม่ใช่ใบชาเด็ดยอด
เอาเหรอ คือบอกเลยนะว่ากะเพราเนี่ยเป็นเมนูแบบเบสิกอะ
แต่มันก็ไม่ขนาดเบสิกแล้วกับข้าวผัดไข่
ใช่เพราะข้าวผัดไข่เนี่ยมัน
คือกาก
ไม่เหมือนเด็กอนุบาลสอนอะเหมือนเด็กอนุบาลทำอะเข้าใจใช่ปะ
เข้าใจเข้าใจ ค่ะต่อไปเราจะไปตั้งกระทะกันนะคะเรามาจุดกันเลย
เริ่มเหรอ
นี่เฮ้ยมันโปรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยทีนี้ก็ดูมีอนาคตแล้วเหรอน้อง ต่อมานะคะ เดี๋ยวหนูจะแกะหมูไว้ให้น้องไอซ์แบบว่า พอเราใส่น้ำมันใส่พริกใส่อะไรเสร็จปุ๊บ
ช้อน
เราก็จะใส่หมู
เฮ้ยกลิ่นมันมาว่ะเฮ้ยใส่ ระวังไข่
เสือ ไม่ต้องออกหรอก อะไร ไม่มีสาระ
อย่างนี้ก็ได้ไฟอ่ะ
อย่ามาเล่นกับไฟ มันจะไม่ดี
มึงกูว่าถ้าเราไปเปิดร้านขายข้าวอาหารตามสั่งมึงว่าไง
ได้นะ
ก็ดีอยู่นะ
ลูกเต็งพวกมีลูกค้าเหมือนมึงนี่แหละ มึงเราต้องโดนแบบลงกินเนสบุ๊กแน่เลยว่าเป็นแม่ค้าสองคนที่สวยที่สุดในประเทศไทยขายอาหารตามสั่ง
ต้องไฟก็ได้นะ ต้องไฟ
ไอ้กลิ่นแบบเดือ
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยกลิ่นมันเดือ
เออมันยังไง
เราสาม
นี่ค่ะซีอิ๊วดำเพิ่มสีสัน
โอ้โห
ไงผ่านศอกผ่านอะไรเนี่ยมันคือมันอร่อยเนี่ยแม่ป้ามายืนดูไม่กล้ากินเลย
นี่มันกะเพราใต้ศอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหุยไอหน้าตาดูดีมาก
เฮ้ย นึกว่าอาหารภัตตาคาร
และนี่ก็คือกระเพราแม่ค้าสุดแซ่บ
และสุดยั่วยวน
กูซ่อมือจริง
เอาหมุนจ้าหมุนจ้า
เฮ้ยเฮ้ย หมุนจานมึงหมุนจานไม่ต้องหมุนตัวค่ะ อันนี้ก็เป็นกะเพราหมูสับนะคะของพวกเราก็จึ้งๆไปเลยนะคะทั้งการจัดจานการอะไรใดๆเอ่ยแต่สิ่งที่อยากจะเห็นที่สุดในวันนี้ไม่ใช่กะเพรา แต่มันคืออะไรเนาะ
ข้าวผัดไข่
ที่บอกกด
เราจะดูซิว่าข้าวผัดไข่คนจนเนี่ยมันจะเป็นยังไง ปะเดี๋ยวพี่ ต้องไปหาจานแบบว่าจานแบบจานกระเบื้องแบบไม่ใช่จานกระเบื้องดิจานพลาสติกแบบสีชมพูอ่ะน้อง
อืม อืมอืม
ไปเดี๋ยวพี่จะไปหา
ครับผมคู่ต่อไปคู่ผู้หญิงนี่คือเสร็จไปแล้วก็มาดูคู่ผู้ชายบ้าง
ดูคู่ผู้ชนะ
ทำอะไรนะ
ทำ
อะไรให้กินนะครับ
ข้าวมันไข่
เล่นเสียงด้วยครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยว่าเขาจะทำออกมาหน้าตาดีและอร่อยแค่ไหนไป
ไม่ใช่ไม่ต้องใช้
เอาไม่ใช่เหรอ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ตีด้วยตะหลิว
จะอู้ไปเลยไปเลยไปเลย
บังเดี๋ยวคน
ไม่โค้ดดิพี่
ไม่เพิ่งคนลงมาก่อน
ไม่เยอะตอนขับไม่เยอะจานครับจานจานจาน
บอกเลยนะ คือการตอกไข่ การขยี้ไข่ การใส่น้ำมัน มันบ่งบอกแล้วว่าพี่แพ้แน่นอนเลย นี่
ว้าเอาข้าวเลยไหมข้าวเลยเหรอ
เอาหมูก่อนได้
คุณไม่ผ่าน
หมูใส่ไม่ได้
แล้ว
เราผมทำเองทำไมเราไม่ใส่หมูก่อน
ถามจริงต้องใส่หมูก่อนค่ะหนู เวลาเขาทำ
ไอ้สูตรใครสูตรมันสูตรใครสูตรมัน
อย่าเตรียมตัวกินหมูดิบเลยค่ะ
ใส่น้ำทำไม
ใส่น้ำ
ใส่น้ำทำไม
มันไม่สูตรใครสูตรมันอ่ะ
โอเคการทำกับข้าวคือเขาเรียกว่าเป็นศิลปะไม่มีผิดไม่มีถูก
ไม่มีผิดไม่มีถูก
หมูใส่ไม่ได้
ทำไมเราไม่ใส่หมูก่อน
ถามจริงต้องใส่หมูก่อนค่ะหนู เวลาเขาทำเตรียมตัวกินหมูดิบเลยค่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูก
ไม่มีผิดไม่มีถูก
โอ๊ยชอบดีจริงๆจะใส่จานแล้วก็จานมาวางใส่นี่ทีเดียวไอ้นี่แม่งตักข้าวลงใส่
สูตรใครสูตรมัน
ส่วนไหนบอกมาจะได้ไม่ทำ
มีไข่อีกไหมอ่ะ
ยอมแพ้ไปเลยดีกว่าพ่อหนุ่มอเมริกากลับไปทำแซนด์วิชที่บ้านไหมคะอ่ะเร็วรสดีไม่ต้องใส่ผักอ่ะ
ใส่เลย
ใส่โธ่
ไอ้ซี
ใส่ใส่ใส่
เอาอย่างนี้ดิพอเสร็จปุ๊บเดี๋ยวให้พี่เจ็บพี่เป็ดกับถือจานแล้วมึง
พี่เจกอะไรพี่เจกอะไรอ่ะอะไรมาพี่เจกอ่ะ
น้ำปลา
ทำไมของผู้ชายวุ่นวายจังวะ
หิวปะเนี่ยโอ๊ยพี่นายซอสหอยเต็มตรงนั้นเลย
คาดดึงมาคาดดึงมา
เร็วเฮ้ยเฮ้ย
โอ้กินมาเลยเค็มปีเค็มไปปีอะน้ำตาล
น้ำตาลพอแล้วมือทำขนมหวานเหรอ
ตักเลยตักใส่เบาไฟได้เบาไฟก่อนเบาไฟก่อนเดี๋ยวมันไหม้ขนคิ้วหมด
หมุนหมุน
โอ้ย
เฮ้ยเล่นไปแล้วเล่นไปแล้ว
เป็นแฟนกันถึงเล่นเหมือนกันไง
เล่นไปแล้ว
ครับผมจากการที่เรารออาหารทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะแนะนำกรรมการ 3 ท่านผู้ทรงคุณวุฒินะครับผมด้านซ้ายมือนะครับผมกรรมการคนแรกเป็นกรรมการเชฟระดับ 5 ดาวจุด5ในวงการอาหารของช่อง ARTV กรรมการคนที่2นะครับเป็นดาว TikTok ชื่อดังวิว 15.6789 ล้าน คุณกัสแฟมิลี่ครับผมและอันดับสุดท้ายผมวทปกมปานวิตาช่วงครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวหนูขออนุญาต present ก่อนนะคะ อันนี้เป็นกระเพราหมูสับจากแม่ค้าสองคนที่แซ่บนัว
ยั่วยวน
อ่ะค่ะเดี๋ยวเราจะให้กรรมการคุณวุฒิทั้งสามท่านนะคะอ่ะ
ซิมเบิง
ซิมเบิงเลย
เบิ่งอยู่เด้อ
อ่ะซิมเบิงเลยจ้ะ
ปั้นก่อนเลยปั้นก่อนเลย
ไปก่อนเลย
โอ้โหบอกเลยว่าคำนี้นะฮะยัง
อันนี้ไม่มีใครตบด้วยเป็นไง
คนโคตรเงียบอ่ะ
เก็บไว้ในใจก่อน
ไม่เผ็ด
เก็บไว้ก่อนนะครับเก็บไว้ก่อน
แม่ป้าคะจากที่หนูเนี่ยเป็นลูกรักแม่ป้ามานานเนี่ยแม่ป้าช่วยชิมหน่อยได้ไหมคะเพราะว่าเนี่ยหนูได้สืบการทำอาหารของแม่ป้ามานานเป็นเวลาหลายปีเหลือเกินแม่ป้า
มันดีไม่ดีขึ้นอยู่กับแม่ป้า
เก็บไว้ก่อนนะครับ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ครับผมก็หลังจากที่ผมได้ทานกะเพราของทีมหมายเลขหนึ่งนะฮะบอกเลยว่ารสชาติเนี่ยก็มีความเป็นกะเพราที่เข้มแต่ว่าไม่รสจัดขนาดนั้นถือว่ากินได้ปกติ แต่ติอย่างหนึ่งก็คือกินเข้าไปนี่รู้สึกว่าอยากเต้นเลย
ทำไมอ่ะ
มัน
กะเพราของทีมพี่เมย์กับพี่ไอซ์นะคะ ก็รสชาติก็อร่อยนะคะ แต่ว่าเค็มไปนิดนึงนะคะ ทุกคนอร่อยนะคะ แต่ว่าเค็มไปนิดนึงนะคะ ทุกคน แต่ว่าก็เข้าด้วยกับเนื้อได้ดีนะคะ ถ้ากินกับข้าวก็พอดีค่ะ น้องสุกัสอร่อยไหมคะเมื่อกี้
อร่อย
ครับ
ตามตรงเลยตามตรงเลย
มันเลี่ยนน้ำมันไปนิดนึง ถ้าเติมหวานไปหน่อยนึง ก็โอเคนะแต่ผัดเข้าไปให้มันอีกนิดนึงแห้งๆให้น้ำมันไม่ต้องเยิ้มนะสรุปแล้วก็พอกินได้
พอกินได้แต่ถ้ามีไม่กินดีกว่า
ครับผมเดี๋ยวเราเชิญผู้เข้าแข่งขันคู่ต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม
อันนี้เป็นเมนูข้าวผัดไข่พ่อค้า ใช่
ตั้งใจทำงาน
เอาสุกัสถ้าสุกัสกินได้ เป็นไงคะ
อร่อยไหม
อร่อยไหมคะเอาคายออก
มันอาจจะร้อนอาจจะร้อน
อาจจะร้อนร้อนแต่มันร้อนจริงตอนอยู่ร้อนจริง
ลองชิมนะคะ
ไม่ใช่น้องไม่กินหมู
อ๋อโดนช้อนไงช้อนเผ็ด
ช้อนเผ็ด
โอ้ช้อนเผ็ด
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
โอเคครับ
ครับผมสำหรับข้าวผัดไข่นี้เป็นข้าวผัดไข่ที่ไข่แบบรสชาติชัดเจนมาก อันนี้ก็ติอย่างหนึ่งคือหมูมันจืดๆไปนิดนึงแต่โดยรวมก็โอเค
ข้าวผัดเมื่อกี้นะคะ ก็แบบมันไม่ใช่ข้าวผัดนะคะ มันเค็มมากๆมันไม่ใช่ข้าวผัดนะคะ มันเค็มมากๆก็ข้าวผัดคือไม่ใช่ข้าวผัดมันเอาข้าวไปผัดกับผงชูรสแล้วก็ผงนัวนะคะคนอ
โอ้ยอย่าอินเสิร์ตไปตอนนี้ใส่คนอเลยเกิน
คือแบบว่าเหมือนใส่คนอร์เยอะรสดีเยอะเกินไปอะค่ะทุกคน
แต่ไม่เค็มนะ
เฮ้ยเดี๋ยวฟังก่อนฟังใครคอมเมนต์ก่อน
จะแย่งกันเดี๋ยวจะบอกตรงๆนะ เค็มไปนิดนึงเค็มจนแบบนั่นเลย
ใส่ถ้ารสไม่ยอมให้มันเข้า
พี่ผัดอะไรของพี่เนี่ย
เอาเลยตัดกันเลยตัดกันเลย
ผมเนี่ย
โอเคครับขั้นตอนสุดท้ายเราจะเข้าสู่ช่วงการให้คะแนนนะครับโดยที่กรรมการทั้งหมด4ท่านเนี่ยจะทำการยกแผ่นป้ายว่าทีมไหนจะเป็นทีมที่ชนะนะครับผมเอามานับถอยหลังกันดีกว่าครับ3 2 1
เดี๋ยวมาหนึ่งมาสองค่ะ ช่วยด้วยค่ะ กับข้าวอร่อยค่ะช่วยด้วยค่ะโอ้ยฟ้าฝนนี่เป็นใจเหลือเกินให้พวกเราสวยและอร่อย ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปการแข่งขันแบบนี้นะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เราด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะขออนุญาตไปก่อนค่ะเขาหนีฝนกันหมดแล้ว
ฟ้าฝนเป็นใจเหลือเกิน